มีดขนาดเล็กจากช่างมิกินะครับ Miki Knives Custom Knife นะครับ ตัวนี้เป็นของ Mr. KK นะครับ ท้ายก็มีเชือก paracord ของ ARM มาด้วยนะครับ Atwood Rope Manufacturer น่าจะเป็นซีรีส์ซอมบี้แหละอันนี้นะครับ เขียวๆ ไม่รู้ชื่อสีอะไร ก็เป็นเหลืองๆ เขียวๆ สลับสีเงินสีเทาดำแบบนี้นะครับ ซองเป็น Kydex สีดำหนาเลยใช้ชิ้นเดียวกันห่อหุ้มด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวซองเองก็เป็นซองที่ปกป้องคมมีดสำหรับการดึงออกระวังอย่าจับแล้วรูดแบบนี้นะครับ มีดมันออกมาปุ๊บมันบาดแน่นอนชั่วนะครับ ก็ให้ใช้มือจับแล้วก็ดันแรมตรงนี้ให้อ้าออก ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะ ผมจะชั่งทั้งเชือกที่ห้อยมาเลย อันนี้เป็นเชือกที่เขาถักเข้าไปเองมั้ง มีดพร้อมเชือกอยู่ที่ 67 กรัมนะครับ ซองอย่างเดียวไม่รวมที่เหน็บ 23 แล้วก็ overall ทั้งหมดคือ 90 กรัมเท่านั้นเลย ก็เป็นมีดที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเบารวมถึงซองด้วยนะครับ ส่วนความยาวโดยประมาณนะ ผมจะลองวัดให้ดูนะครับ overall ก็ส่วนท้ายสุดจนถึงส่วนปลายนะครับ อยู่ที่ประมาณ วัดยากเหมือนกันนะเนี่ยอีกทีหนึ่งครับชึบ 11.9 นะครับ เซนก็คือ 119.2 มิลลิเมตร 11 เซนกว่า เกือบ 12 เซนนะครับ แล้วก็ใบมีความยาวอยู่ ผมว่าน่าจะประมาณ 6 เซนกว่าไหม ไม่รู้นะครับ 5 เซนครึ่งนะครับ 54.1 มิลนะครับ ไม่ถึง 5.5 เนาะ หน่วยนิ้วก็ประมาณ2เศษ1ส่วน4นิ้ว หรือว่า 2.25 นิ้วนะครับ ด้ามก็จากกาดจนถึงส้นเลย อยู่ที่ 76.5 มิล หรือว่า 7.6 เซนติเมตร เป็นนิ้วก็ 3 นิ้วนิดๆ 3.1 นิ้วนะครับ น้ำหนักเบาตัวเล็ก เป็นมีดที่ทำออกมาในลักษณะเป็น cleaver ปังตอนะครับ ก็คืออาจจะใช้เฉาะสับปอกหรือว่าขูดนะครับ รวมถึงใช้ตวัดแร่อะไรพวกนี้ ซึ่งลักษณะหน้าตาของเขาคือตัวของด้ามจะอยู่สูงมากเลยนะครับ สูงเหนือสันเลยเนาะ ตรงแบบนี้ แล้วกดปลายต่ำลงนะครับ ทำให้เวลาตัดเฉือนคมและปลายจะถึงเขียงหรือว่าถึงวัตถุก่อนที่เราตัดนะครับ แล้วก็มีความหนาของใบโคตรหนาเลย ตัวนี้ใช้เหล็ก ELMAX ผลิตนะครับ ซึ่ง ELMAX ก็เป็น stainless steel เกรดสูง ซึ่งทนการเสียดสีสูง รักษาคมดี แล้วก็มีค่าการต้านทานสนิมที่ดี หนาถึง 4.5 มิลลิเมตรเลย หนามากเลยนะครับ หนามากๆดูดิ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนของคมจะเป็นแบบ Saber Grind ที่มีความเป็น convex นิดๆนะ ถ้าผมลองสังเกตลองจับดูเนี่ย บางคนจะบอกเป็น saber เฉยๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น convex เลยนะครับ จับบวมๆอูมๆยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก หนาอยู่นะครับ มีสัญลักษณ์ proof mark นะครับ Custom Knife Maker miki knives นะครับ เป็นรูปสามแฉกแบบนี้ ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แล้วเท่าที่ทราบคือช่างมิกิเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น หรือเป็นคนญี่ปุ่นเลยนี่แหละนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมไม่เคยคุยส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าก็เห็นมีดเขาอยู่ในรีวิวอยู่ในหลาย ๆ คอลเลกชันของหลาย ๆ คนอยู่นะครับ ด้านนี้มีสัญลักษณ์ ELMAX นะครับ แล้วขัดผิว finishing เป็นซาตินทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นการ์ดนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นส่วนที่เป็นป้องกันนิ้วถลำไปด้านหน้านะครับทำเป็นช่องโค้งๆแบบนี้จับเล็ก ๆ นะครับ ถ้าบางคนไม่ถนัดก็อาจจะเอานิ้วแหย่ลงไปในนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นการกำตรงส้นแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ก็ใช้ตวัดกรีดอะไรแบบนี้ หลังตรงนะครับทำให้จับได้สูง แล้วก็ชอยหรือว่าร่องมีดเนี่ยร่องนิ้วเนี่ยกว้างนะครับทำให้กำได้ 2 มือแบบนี้นะครับ ออกแรงแล่เหลาปอกได้ ส่วนด้ามเป็นวัสดุ G10 ที่เป็นลามิเนตซ้อนกันของชั้นสีดำและสีส้มสลับกันไปนะครับนำมาประกบกันสองข้างแล้วก็เจาะรูฝังเข้าไปนะครับ ตัวมีดก็จะเป็นมีดที่หน้าตาก็ดูแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักดีนะครับ ดูแบบเหมือนการ์ตูนการ์ตูนหน่อยเนาะนะครับผม ชื่อรุ่นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเหล็กน่าจะมีอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ไม่มาถึงข้างหลังเพราะเขาใช้หมุดยึดไว้นะครับ เป็น Torx ยึดตรงนี้ไว้นะครับ หนาดีอ้วนๆนะครับ จับถ้าที่จับถนัดผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นมีดเล็ก ๆ นะครับ ปังตอมินิมินิปังตอนะครับผมแล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ตัวนี้ 1,790 มั้งเฉพาะตัวมีดซองผมไม่รู้นะครับ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.